อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ อ่ะมาพบกับบ่าวบุญมีแล้วครับ นี่ครับมื้อนี้ได้แหนมมามื้อนี้ ไปได งามบ่พี่น้องเขาเฮ็ดงามขนาดแต่ว่าบ่กินดอกกินซุปพี่พี่น้องนี่ เอามา มี ได้ กินกับไข่เจียวข้าวสวยฮ้อนพี่น้องมาเป็นหยังลูกชาย อยากเข้ากล้องมาโอ้อยากกินน้ำบ่
O
ฮะ
O
เอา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 ลูกชายอยากกินน้ำมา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 เข้ามาเข้าโอ้ยเอาเด้อบานเอามามามาพี่น้องกินโซ่เลย กินเป็นมานี่
O
บ่ฮู้ เอาพี่น้องลองเบิ่งปลาคำลายอยากกินน้ำ นะพี่ยากเทระบาน กินก็ยากพี่น้องมัดดีซะเหลือเกินเบิ่งเอ้ามีบักพริกน้ำแหน่หำกินได้บ่เอา ชิมเบิ่ง กินบ่ดิบ แหนมแหนมหมูเอ้ายังมีอีกสั้นหนึงหมดนั่นมาพี่น้องเอ้ย ข่อยว่ามันข่อยแกะให้ลูกข่อยเรียบร้อยแล้ว มันบ่แม่นเด้พี่น้องมันมีอีกสั้นหนึง พี่พี่น้อง มันมีอีกเด้นี่นี่บักพริกอืม บ่เป็นหยังบักพริกเข้าหลายนี่อีกสั้นหนึ่งห่อหนึ่ง มาพี่น้องแซ่บๆพี่ นี่ บักพริกจะเป็นไง มาลองเบิ่งกับบักพริกนี่แหนมนี่ อืม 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 กำลังสมพี่น้องดูของชาติกิน ทำนี่ชูพี่น้องเบิ่งดู กินเบิ่งแซ่บป่ะ อืม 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 หิวข้าวพอดีพี่น้องเอ้ย มามามา เอาข้าวบ่หำบ่เอากินอย่างเดียว มาพี่น้องแซ่บๆครับ อืม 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 คือเก่าพี่น้อง ของครัวเฮาคือเก่าที่เก่าเจ้าประเจ้าประจำ โดนๆมาเทื่อพี่น้อง บ่ได้มาถ่ายดูแล้วอ่ะมื้อนี้แม่บ้านเพิ่นได้แนวมาให้กิน เด้แหนมพี่น้องเอ้ย แซ่บคักเพิ่นหยัง กินกับข้าวก็ดีกินกับแกล้มก็ดี สุดยอด อืม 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 พ่อบ่ ไปเอางานไม่พอให้ปากกาไป อืมกินครับใหญ่หลาย แค่มพี่น้องแค่ม โอเค ขอบคุณหลายๆครับ เอากินกินกินเลย เอ้า ห่วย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 สิมามั่งห่านข่อยได้นี่ <laughs> ลูกไส้ก็ได้เนาะ ยิ้มยัง ยังเอาอู้ขายเองเลยอู้ สุดยอด ลูกไส้โทนลูกไส้ไง สองสาวขึ้นไปแล้วอาบน้ำนอน มาพี่น้อง ข้าวสวยของฮ้อน บักพริกกับเผ็ดเผ็ดบานเนี่ย อากาศกับฮ้อนเอ้า หัวก็เหลี่ยมแมบแมบ อืม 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 บักพริกเต้นออก พริกบักพริกหลายโพดบักพริก อืม เบิ่งพี่น้องเอาคำนี่คำนี่ คอยสิกินแบบคำพิสดารพี่น้องเลย เบิ่งเด้อ คำเดียวเลยพี่น้อง คำเดียวเลย เอาบักพริกหน่วยหนึ่ง อืม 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 คำใหญ่โพดพี่น้อง เอาเครื่องหนึ่งพอ อืม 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 ไข่เจียวของหอมพี่น้องเอ้ย ลองมันเนาะอืม ใส่กินมาเบิด เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แซ่บของเขาพี่น้องเอ้ย นี่ ห่อไข่ใส่พร้อม ไปเลยบาทอืมอืม อืม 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 ไป อืม อืม เอาล่ะพี่น้อง เห็นแล้ว ตามนี้แหละครับ อืม โอ้ย ของแท้ของแท้ เบิ้ง เฮ้ย โอ้เห็นงามขนาด เห็นงามเลยก็ซื้อมากินนะพี่น้องเอ้ย แซ่บของเขาอยู่พี่น้อง เฮ้ย เอาเหลืออยู่ดอก ไปกินมือใหม่น้ำพี่น้องหลาย อ่ะกินให้พี่น้องเบิ้ง ซ้ำนี่แหละครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อครับเด้อโดนๆมาเถื่อเป็นกำลังโอ้กำลังใจให้กันครับ คลิปนี้กะไว้ซ้ำนี่แหละครับ สุขๆมันๆปังๆน้ำกันเลยครับเด้อสวัสดีครับอ่าบ๊ายบาย